อ่ามาอัปเดตเหรียญกันบ้างเนอะวันนี้อ่าวันนี้วันที่ สิบห้า สิงหาเนอะเวลาก็ประมาณหกโมงครึ่ง ตอนนี้เหรียญ BTCUSDT ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย โดยประมาณ ตอนนี้แนวโน้มของเหรียญเนี่ยก็คือยังเป็น ขา short ยังได้เปรียบนะ ขา short จะเสียเปรียบก็ต่อเมื่อเบรก หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ไปแล้ว ขา short ถึงจะเริ่ม เสียเปรียบ แต่ตอนนี้ เอ่อ BTCUSDT คงเล่นในกรอบ sideway ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จนถึง หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย โดยประมาณนะ ตรงบริเวณนี้ใครอยากจะเสี่ยง long ก็ดูดูตรงบริเวณ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดีๆ ถ้าไม่หลุด ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ใครอยาก long ก็ลองเสี่ยง long ได้ แต่ แต่ใครจะเสี่ยง short ก็ ก็อาจจะ follow short ตรงบริเวณ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้า อ่า ห้าร้อย ก็ได้นะ ถ้าสมมติหลุด ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แต่จุด stop loss ก็ตรงที่เดียวกันเลยนะ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นั่นเอง อ่าฮะ แต่เซ็ตอ่า BTCUSDT คงเล่นกรอบ ห้าเจ็ดห้าร้อย ถึง หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะ ประมาณนี้ ต่อไปเหรียญถัด ส่วนเหรียญ Ethereum ก็เหมือนกันนะ ก็คือ ETHUSDT กรอบการเล่นก็อยู่ประมาณ สองหมื่น สองพันห้าสิบ เอ้ย สองพันสองร้อยห้าสิบ จนถึงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันแปดสิบ นะ ใช่ ตอนนี้ ตอนนี้คือใครจะ short ก็ต้องเสี่ยง short นะ แต่ถ้าเบรก สองหมื่น เอ้ย สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ไปได้ ก็ต้อง stop loss นะ ขา short ขา short ระวังตรงบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดีๆ นะ สองพันแปดร้อย โดยประมาณเนอะ ใช่ ถ้าสมมติว่า ETHUSDT หรือเรียกว่า Ethereum เนี่ย ทะลุ สองพันแปดร้อย ขา short ต้อง stop loss นะ อัปเดตฝั่ง Ethereum ประมาณนี้ ส่วนเหรียญถัดมาก็คือของ BNBUSDT กรอบการเล่นก็อยู่ประมาณ ห้าร้อย จนถึง ห้าร้อยสามสิบห้า โดยประมาณเนอะ ตอนนี้คือขา short ก็ยังพอเล่นได้ แต่จุด stop loss คือ ห้า ร้อยสามสิบห้า เนอะ โดยประมาณ จริงๆก็ ห้าร้อยสามสิบสอง นั่นแหละ อืม ใครที่จะ follow short ก็ระวัง ห้าร้อยสามสิบสอง ดีๆ นะ ถ้า เบรกห้าร้อยสามสิบสอง ขึ้นไปได้หรือ ห้าร้อยสามสิบห้า ก็ได้ถ้าจำง่ายๆ ก็ต้อง stop loss ขา short นะ ถ้าเบรกแบบไปยืนได้ ตอนทุก เจ็ดโมงนะ เจ็ดโมงเช้าวันไหนที่ทะลุ ห้าสามห้า ได้ขา short ต้อง stop loss นะ โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตประมาณ สาม เหรียญก่อน ส่วนเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้แล้วเดี๋ยวจะนำคลิปมาตอบนะไอ้นำคอมเมนต์มาทำคลิปให้ตอบคำถามให้อีกทีหนึ่ง ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ขอบคุณมากที่ติดตาม ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย